สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะติ๊นาก็มาถ่ายรูปกับป้ายที่น้องๆจัดให้นะคะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณน้องนุ่นน้องบีมนะคะสำหรับป้ายนี้นะคะ แล้วก็ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ที่เขียนให้ติ๊นาทางไม่ว่าจะเป็นทาง ไอ จี หรือว่าทาง Facebook ตอนนี้ติ๊นาก็พยายามไล่ๆอ่านนะคะของ ไอ จี ให้ได้ครบมากที่สุด อันไหนที่อ่านแล้วเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์มี ไอคอนให้แต่ตอนนี้รูปมาแล้วลองดูซิว่าเป็นยังไง แน่ หน้าดำมากค่ะ <laughs> โอเคนะคะก็ จะพยายามไล่อ่านให้ทั้งหมดนะคะแต่ว่า วันนี้ใน ไอ จี ที่นาน่าจะอ่านครบหมดแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาไล่ไล่ใน Facebook นะคะขอบคุณมากๆนะคะทุกคำอวยพรทุกคอมเมนต์มีความหมายมากๆสำหรับติ๊นานะคะเมื่อคืนก็นั่งอ่านไป อ่านไปก็รู้สึกว่ามีความสุขมากๆมีทั้งหัวเราะบ้างมีทั้งยิ้มและมีทั้งซึ้งด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆสำหรับความรักแล้วก็ การที่ให้ความสำคัญกับวันวันเกิดของติ๊นาในปีนี้ด้วยนะคะก็ รักทุกคนนะคะขอบคุณจากใจจริงค่ะ love you ค่ะ love you.